เคยสงสัยไหมว่าทรายที่เห็นตามชายหาด ทะเลทราย หรือแม้แต่ในกระถางต้นไม้ มันมาจากไหน จริงๆ แล้วทรายไม่ใช่แค่เม็ดเล็ก ๆ ธรรมดานะ แต่มันคือเรื่องราวการเดินทางสุดยิ่งใหญ่ของโลกเลย ถ้าบอกว่าทรายที่คุณเหยียบอยู่ทุกวัน หรือทรายที่เอามาสร้างบ้านเราเนี่ย มันคือหินที่ถูกบดขยี้มานานนับล้านปี คุณจะเชื่อไหม ฟังดูอลังการใช่ไหมล่ะ แต่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดว้าวของเจ้าเม็ดทรายจิ๋วที่เรามองข้ามไป ใช่แล้ว จุดเริ่มต้นของทรายส่วนใหญ่ก็คือหินก้อนใหญ่ ๆ นี่แหละ แล้วใครกันนะที่เปลี่ยนหินยักษ์ให้เป็นเม็ดจิ๋วละเอียดขนาดนี้ได้ คำตอบคือ พลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่มากๆ ทั้งลม ฝน อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่น้ำแข็ง พวกมันคือสุดยอดนักบดขยี้ตัวจริง ลองจินตนาการว่ามีก้อนหินใหญ่มหึมา นอนอยู่กลางแจ้งเป็นล้านปี โดนทั้งแดดร้อนจัด สลับกับฝนกระหน่ำไม่หยุด น้ำแข็งที่เข้าไปแทรกในรอยแตกแล้วขยายตัว มันก็เหมือนโดนทุบโดนตีตลอดเวลา จนแตกเป็นเสี่ยงๆ กระบวนการนี้เรียกว่าการผุกร่อนทางกายภาพไง ฟังดูเหมือนโลกกำลังเล่นเกมต่อสู้กับหินเลยใช่ไหมล่ะ นอกจากโดนธรรมชาติทุบตีแล้ว บางทรายยังเกิดจากการโดนกัดกร่อนทางเคมีด้วยนะ คิดง่ายๆ เหมือนเวลาเราเอาอะไรไปแช่ในกรดนั่นแหละ แต่ในธรรมชาติมันคือกรดอ่อนๆ จากฝน หรือปฏิกิริยาของแร่ธาตุในหินกับน้ำและอากาศ ค่อยๆ ย่อยสลายมันไปทีละนิด จนกลายเป็นเศษเล็กๆ ที่จับต้องได้ยากขึ้นเรื่อยๆ พอหินแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้ว พวกมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะ น้ำในแม่น้ำ ลำธาร หรือกระแสลมในทะเลทราย จะทำหน้าที่เป็นเหมือนแท็กซี่ พาเศษหินเหล่านี้เดินทางไปเรื่อยๆ ระหว่างการเดินทางอันแสนยาวนาน พวกมันก็เสียดสีกันไปมา ชนกันไปชนกันมา จนในที่สุดก็กลายเป็นเม็ดกลมมนเล็ก ๆ ที่เราเรียกว่าทรายไงล่ะ ว้าวมากเลยจริงไหม รู้ไหมว่าทรายแต่ละที่ก็มีส่วนผสมไม่เหมือนกันนะ ทรายส่วนใหญ่ที่เราเห็นตามชายหาดคือควอตซ์เพราะมันแข็งแรงทนทานต่อการผุกร่อนมากๆ แต่บางที่ก็เป็นทรายภูเขาไฟสีดำสนิท หรือทรายปะการังสีขาวจั๊วะ มันขึ้นอยู่กับว่าหินแม่คืออะไร และสภาพแวดล้อมตรงนั้นเป็นยังไงนั่นเอง เห็นไหมล่ะ แค่เม็ดทรายจิ๋วๆ ก็มีเรื่องราวการเดินทางอันยาวนาน และพลังธรรมชาติที่น่าทึ่งซ่อนอยู่เต็มไปหมด ครั้งหน้ามองทรายจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่แค่ทราย แต่มันคือประวัติศาสตร์ของโลกที่จับต้องได้เลยนะ อยากรู้เรื่องวิทยาศาสตร์เจ๋งๆ แบบนี้อีก รู้อย่าลืมติดตาม X Science โลกวิทยาศาสตร์